สปริงเกอร์ ดูน้ำ
กูแค่ไล่ดูสปริงเกอร์นี่นะ
ไม่เดี๋ยวครูจะเปิดน้ำไล่ฉีดน้ำที่เป็นสายยาง
หือพวกมึงเสียหมดแน่
อ่ะตรงไหนที่น้ำไม่มีทำยังไงให้มันมี
พวกมึงเสียหมดแน่ฉีด
น้ำ
โมทรง
นะมีครีมตัวนี้เนาะแล้วก็นี่
โมทรง ไม่ใช่
อ่าถ้าบางตัวมากี่เกินอาจจะเอาแล้วก็ไปเจาะ
รดน้ำอะไรของบอสตอนนี้
ใหม่ใหม่ตรงที่มันไม่มีนะเพราะถ้าไม่มีบางจุดไม่มีน้ำเลย
ดูสปริงเกอร์
ว่าให้ฉีดน้ำกล้วยบอกฉีดน้ำเลย
เล็กๆตามมือไฟแล้วก็ตามเสกเสก
ขอดูกล้องนะ ดู
นี่ ไม่มีแล้ว อืม เยี่ยมเลย มาเก็บก่อน โอเคครับสวัสดีครับ ใน Din Story วันนี้นะครับเราพามาชมบรรยากาศในการ เตรียมสถานที่นะครับ เพื่อรับงานอกทชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนะครับ นักเรียนนักศึกษากำลังช่วยกันนะครับ โอ้ครับมองมาทางนี้หน่อย ดีครับใน Din Story นะครับเดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศนะครับในการเตรียมสถานที่นะครับ ลานพระพานะครับเพื่อรับงานอกทระดับชาตินะครับ ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ เรียกลิขสิทธิ์ได้ยังไง ใช่ไม่ทันเลย เฮ้ยเสกดียังเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บนะ โอเคพอ ปิดคนเดียวไม่ได้ ไอคนที่ไม่ทำงานนี่แหละ เฮ้ย
โอ้โหไม่อยากจะโม้
เออ เอโอเคครับ นักเรียนนักศึกษาช่วยขนของนะครับย้ายสมโนครัวนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เช้าเช้าอากาศหนาวๆอืม โอเคนะครับปูย่ากันนะครับหน้าแผนกที่สอง
นายแอบขโมยรูปรูปรูทครูมาหลายรูปละ
อาจารย์กี่วิครับ กี่วินาทีครับ
สร้างภาพแล้วเนี่ย
โอเคครับใน Din Story เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศในการปลูกหญ้า หน้าแผนกที่ ขอแนะนำคนที่รกงานอยู่นะ ชื่อ พีรยานะ พีรยาเด็กกชสองสาขาที่สามเนาะ โอเคเดี๋ยวครูจะเสร็จแล้วครับ แน่แจ๋วมาก่อนละ สวัสดีครับ ใน Din Story วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ศูนย์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อมาดูดอกไม้นะครับในงานนะครับแสดง
ถึงหลังปี
ดอกไม้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เพื่อที่จะมาเลือก ดอกไม้ที่จะเอาไปปลูกในงานอพทระดับชาติด้วยนะครับ ก็มีครูจากวิทยาลัยเกษตรเชียงใหม่นะครับมาดูด้วยนะครับ โอเคครับ สวยมาก เดี๋ยวอาจารย์สว่างนะครับเป็นคนจัดตอนนี้นะครับ บริเวณนี้ ดูในนี้เป็นสดๆสวยมาก เคลียร์ การดอกไม้ที่ใช้ พวก พี ซี นะครับ ก็เข้าไปในคนตรงนั้นนะครับเพื่อไม่ให้โดนแดด ช่วงหน้า
When this began, I Had nothing to say, and I'd get lost in the nothingness inside of me. I was confused, and I let it all out to find that I'm not the only person with these things in mind. Inside of me. But all of
เออ เอามาทางนี้บ้าง นายประเสริฐ เอาเอามาทางนี้ มาทางนี้นะ มา มา มาทางนี้ มาทางนี้ เราปูหญ้านะเนี่ย แต่ว่าสภาพห้องน้ำไม่น่าจะได้นะ โอเคครับผมไปอีกรอบนึง ไปละไปละเออ
And I can't stop myself from falling.
เรามาชมบรรยากาศกันนะครับในการพัฒนา
Myself from falling.
เป็นรูป มาพอละ
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
อ่าเสร็จแล้ว
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.